โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงห่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกสัพพลบหลู่ต้องให้อภัยทาน
ครับแล้วก็ปูผ่องนะครับวันนี้ก็ปูผ่องก็
เคย ทำลาย
รำกับ FC นะครับ
โมเว พรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญมาประจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอง
<laughs>
โอ้ย
ครับนี่ก็ดีใจมากครับ FC ที่เห็น FC
ส่งเขา
ทั่วโลกเลยนะครับ FC
ลูกหลานของผู้องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอย่างห่อนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเนื้อเอื้อเอาอันเลทำบุญสั่งต่อสั่งทานหันว่าบ่ดีแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์หมดแม่นแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
โอ้โห เป็น ภาพที่หาดูได้ยากนะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์
ครับผมครับผม ก็ ต่ออีกเพลงหนึ่งนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องผู้มี จิตใจเป็นกุศลร่วมรำร่วมกันทุกพื้นที่นะครับพี่น้องนะครับผม
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา นี่ ประทับดง จำปา โอ้ยนอใจเพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากวางจำปานี่ถิ่นฐานพักภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6 ทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิยอนี่พวกหานั้นพ่อโต โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกจะพ้นทุกข์โศกต้นให้อภัยทานชาดกพ่อเคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลงคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแว่เข้าป่าน้ำสินข้อห้ามจำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมต้องเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอย่างหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอ่ยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้ดีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเอ่ย
น้องนา ลุงพลคนพัฒนาเป็นปราชญ์อาสาพัฒนาชุมชน YouTube ทุกคนอาสาเดินโคกหนองนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงไม่เลี้ยงตนพวกเราทุกคนรักสามัคคีพวกเราทุกคนรักสามัคคี
สุดยอดสุดยอด
ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกายจงสู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน
แล้วเราจะเดิน
จำปาดงเฮามาโฮมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำลมพัดวนขึ้นฮอดลุงพลคนสกล
ไม่รู้นะ ผมไม่รู้จักชื่อ
นคร ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอนไม่ต้องบินจรดังนกไร้รัง
ครับ ครับ
บ่ลืม FC ลุงพล ขอบคุณทุกคนมาเป็นแห่งใจ ขอบคุณพี่น้องหลายๆขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพลขอบคุณจากใจเด้อ FC ลุงพล ลุงพลคนเทือกเขาภูพาน ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตนเคียงกายจงสู้ต่อไป ให้ถึงฝั่งฝัน
บ่ฟ้อนน้ำเขาบ่
จำปาดง
บ่ฟ้อนน้ำเขา
เอามาโฮมกัน
เอ้ย
มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้น
ว่ากำลังม้วน
ภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำภูไทยสกลเด้อกุดเรือคำ
ช่วย เพื่อได้บัตรอ่ะ
ท่านพยานนะครับเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับ